ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ท่านที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในเรือนเกิดหรือลัคนาตรงกับราศีกรกฎนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะสำหรับท่านที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้ หรืออาจจะดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานก็ได้นะคะ ต้องขอสวัสดีชาวส่องของราศีกรกฎด้วยนะนะคะ สวัสดีเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับแหละนะคะ เข้ามาส่องเข้ามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายเราบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้ อยากให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเสียงดังมากนะคะ น้องแมวอาจจะวิ่งผ่านหรือบางทีอาจจะมีเสียงรถนะคะ เพราะว่าคนทำคลิปอยู่ติดถนนยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ความรักราศีกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นขอเปิดไพ่ในการดูเรื่องความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะว่า ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรในเรื่องของความรักนะคะ ราศีกรกฎนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณราศีกรกฎนะคะ เอาล่ะ คุณกำลังมีปัญหาคาใจบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าคะที่ไม่ได้พูดคุยกัน คุณน่าจะรักกับคนไกลนะ คนต่างถิ่นต่างแดนหรือเปล่า หรือช่วงนี้คุณอาจจะคุยกันน้อยลง อาจจะไม่หวานเหมือนเดิมนะคะ ความรักของคุณมันเหมือนกับว่ามันไม่เติมเต็มนะแล้วก็ต่างคนต่างมีอีโก้สูงเนาะนะคะ คุณก็นิ่งเขาก็นิ่ง ในเรื่องของปัญหาไม่มีใครเคลียร์เลยนะนะคะ ตรงนี้เนาะ คุณอาจจะเจอปัญหารักซ้อนหรือเปล่า หรือมีใครบางคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะ อาจจะเจอกันจากการทำงาน จากการสื่อสารก็ได้ จากโลกออนไลน์ก็ได้ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ เป็นคนทางไกลนะ อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใช่แบบพื้นเพเดียวกันนะคะ ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็จะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศ คนคนนี้โปรไฟล์ดีนะคะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักกฎหมาย เป็นนักปราชญ์ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับศาสตร์พวกให้ความรู้นะนะคะ เขาเรียกว่าโปรไฟล์ดีเนาะ คนคนนี้นะคะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะพูดในเรื่องของสองแง่สองง่ามในความรักความสัมพันธ์กับคุณเหมือนกับ มาให้ความหวังนะคะเหมือนกับว่าอยากจะตั้งรกรากกับเราเหมือนอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเราแต่คุณมองแล้วความรักความสัมพันธ์มันเหมือนไม่ก้าวกระโดดน่ะมันอยู่เฉยๆมันอยู่นิ่งๆเขาไม่ชัดเจนนะคะทั้งๆที่คุณต้องการที่จะเริ่มต้นนะ เพราะว่าตัวของคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดใจยากเนาะราศีกรกฎนะคะความสัมพันธ์มันเหนื่อยตอนนี้คุณอยากจะถอยแล้วนะนะคะคุณอยาก move on แล้วเพราะว่าเขาไม่ชัดเจนนะคะคนคนนี้นะคะเขาจะคิดแต่เรื่องงานนะ เรื่องงานแล้วก็คิดในเรื่องของอนาคตข้างหน้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาค่อนข้างจะนิ่งเฉยนะตรงนี้เอาล่ะเรามาดูหน่อยว่า สถานการณ์ไพ่แต่ละใบในเดือนนี้อยากจะบอกอะไรคุณมั่งนะคะ เนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะเราจะดูในเรื่องของหนึ่งไม้เท้าก่อนว่าเขามาบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะหนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้าเข้ามาบอกอะไรเอ่ย ไพ่วงล้อนะคะ ถึงคุณจะทะเลาะกันแค่ไหนนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นมีโอกาสติดต่อกลับมาหาคุณนะไพ่วงล้อโชคชะตามีการกลับมาพูดคุยมีการกลับมาคืนดีต่อกันนะมีการง้อการงอนเขาอาจจะมาง้อคุณก็ได้เร็วๆนี้แหละเร็วสุดสองอาทิตย์ช้าสุดสองเดือนนะคะเป็นการเริ่มต้นกันใหม่นะมีการพูดคุยกันเนาะนะคะ ต่อมามาดูหน่อยว่า Hierophant ต้องการบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้นะ Hierophant เข้ามาบอกอะไรนะคะ สองดาบนะคะ ความลังเลใจนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่บางคนนะอาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานแต่งงานการใช้ชีวิตร่วมกันแต่ทีนี้มันเกิดในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างมันมาพร้อมกันเช่นงานสองงานคนสองคนของสองสิ่งนะคะระวังจะมีการตัดสินใจที่แบบว่าคุณคาดไม่ถึงก็ได้ในความรักความสัมพันธ์เนาะนะคะตรงนี้รอดูก่อนนะอย่าเพิ่งไป ซีเรียสหรือคิดอะไรมากนะคะ เก้าไม้เท้าอยากบอกอะไรคุณในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเก้าไม้เท้าอยากบอกอะไรนะคะ หกเหรียญนะคะคุณเหนื่อยใช่ไหมความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าเราทุ่มเทให้เขาเราดูแลเรา take care เขาอาจจะ take care เรื่องของคำพูดในเรื่องของการ support ต่างๆนะคะแต่ดูเขาสิอาจจะไปดูแลอีกคนนึงนะคะทำให้คุณรู้แล้วล่ะว่าความรักที่คุณทุ่มเทไปอ่ะมันเหนื่อยเปล่านะคะ เนี่ยคุณเสียความรู้สึกมากนะตอนนี้นะคะคุณเหนื่อยคุณอยากจะถอยแล้วนะคะตอนนี้เนาะ น้อยอกน้อยใจนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เข้ามาบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้เนาะ เจ็ดเหรียญเข้ามาบอกอะไร อ่า หนึ่งเหรียญนะคะ มาบอกว่าสิ่งที่คุณน้อยอกน้อยใจ สิ่งที่คุณแบบ อ่า รู้สึกไม่ดีในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ เขาจะมาเติมเต็มให้กับคุณ อ่ะ อาจจะมีการเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ เขาอาจจะซื้อของมาให้ อาจจะมีของกำนัล หรืออาจจะมีการ์ดอวยพร หรือจะมีแบบเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณแบบคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ เพราะตรงนี้อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจเนาะ ตรงนี้นะคะ การอ่านไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะคะ อ่านตามไพ่นะคะ Hanged Man เข้ามาบอกอะไรความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Hanged Man เข้ามาบอกอะไรนะคะ Hierophant คู่กันเลยนะคะ เนี่ย เขาบอกว่าช่วงนี้ที่เขาแบบไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารอะไรกับคุณเนี่ยนะคะ เนี่ย เขาน่าจะมีในเรื่องของเอกสารสัญญา การอบรม การสัมมนา การสอน การสาธิต การเป็นวิทยากรนะคะ เขาอาจจะยุ่งเรื่องงานนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียใจว่าทำไมเขาไม่ติดต่อทำไมโน่นนี่นั่นนะคะ เขาเอาเรื่องงานก่อน Hierophant ขึ้นคู่ หมายความว่าคนคนนี้มีงานเกี่ยวกับเอกสาร เกี่ยวกับสัญญา เกี่ยวกับการพูดนะคะ การสอนต่างๆเนาะ เนี่ยก็เป็นการมาเตือนให้คุณรู้แล้วว่าที่เขาหายไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครบางคนที่ไม่ได้คุยกันเนาะ ที่หายไปหรือว่าที่ไม่ได้สื่อสาร เพราะว่าคนคนนี้มีเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ตรงนี้นะ ต่อมาเรามาดูหน่อยว่าสามไม้เท้าอยากบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ สามไม้เท้าเข้ามาบอกอะไรนะคะ หนึ่งดาบนะคะ คุณน้อยใจใช่ไหม คุณอยากตัดเขาออกจากชีวิตคุณนะคะ คุณพยายามหลายครั้งแล้วนะคะ ยังตัดไม่ได้เลย คุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะคะ คุณต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขาตลอดเลยนะ เวลาแบบทะเลาะกัน คุณยังจับไม้ไว้อยู่เลย ทั้งๆที่คุณบอกเอาละ ฉันจะ move on แล้วนะ ฉันจะตัดแล้วนะ นะคะ แต่ตัวของคุณยังตัดไม่ได้นะ ยังมีเขาอยู่ในใจเสมอนะคะ ตรงนี้เนาะ อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยมาเคลียร์กันนะ เอาล่ะ เรามาดูหน่อยว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองคนเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เนาะว่าเป็นยังไง แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ อย่างที่บอกว่าเขาน่าจะ มาง้อคุณนะคะ เนี่ยเป็นการกลับมานะ เป็นการกลับมาคุยกันมาเคลียร์ใจกันนะ เขามีความคาดหวังในเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกับคุณ มีการแบบอยากจะซื้อบ้านซื้อที่ดิน ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ในเรื่องของการที่แบบปรับความเข้าใจ คุณจะมีในเรื่องของการเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นคำพูดก็ได้ บางคนอาจจะถือขอแต่งงาน หรือบางทีอาจจะขอมั่นหมาย หรืออาจจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยการพาแบบไปเที่ยวนะคะ ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้นะคะ บางคนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะมันตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณประคับประคองนะคะ คุณพยายามที่จะทำให้แบบมันเป็นไปในทางที่ดี บางครั้งนะ คุณก็เหนื่อยใจ เพราะในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางคนเนาะ จะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่การช่วยเหลือการจุนเจือซึ่งกันและกันน่ะ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้เต็มที่ แต่ถามว่าคนคนนี้รักคุณไหม เขารักคุณนะ เขาอยากจะสร้างอนาคตร่วมกับคุณนะคะ เนี่ย อยากมีบ้าน อยากมีที่อยู่อาศัย อยากทำ ธุรกิจร่วมกับคุณ แต่ณตอนนี้คนคนนี้น่าจะมีในเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ งานสอน งานวิจัย งานอบรม งานวิทยากร สัมมนาต่างๆนะคะ หรือเขาอาจจะเรียนต่อระดับด็อกเตอร์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ถามว่าถ้ารอคอยเขามันจะคุ้มไหม ต้องถามหัวใจของตัวเอง ไพ่เป็นแค่แนวทางนะคะ เพราะยังไงซะเดือนนี้คุณกับเขาก็ได้กลับมาเคลียร์ใจกันว่าอะไรที่มันแบบมีปัญหาและเรายังไม่ได้เคลียร์น่ะนะคะ เดือนนี้คุณกับเขาได้เคลียร์กันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆเนาะนะคะ เอาละนี่ก็เป็นดวงของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าเกิดว่าดูแล้วฟังแล้วไม่ถูกใจไงต้องขออภัยนะ เป็นดวงโดยรวม แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไป สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ